จากเออเขาเรียกว่าจันทราเพลสอยู่ขวามือด้านนี้เนาะเดินข้ามมาก็เป็นตำรวจภาคเจ็ดนะ เราก็กำลังจะมุ่งหน้าสนามจันทร์นี้อย่างนี้เลยแล้วก็เราก็เจอพบกล้วยเมนูลิงอ้วนเลยนะเป็นกล้วยปิ้งลิงอ้วนนี่ทุกคนจ๋า น่ากินไหมนี่ดูสิดูหน้าตา นี่นะจะมีซอสมันม่วงน้ำราดใบเตย น้ำทุเรียนช่วงนี้น้ำทุเรียนหนูก็ยังมีราดหรอ อุ้ยเลิศเนาะ ดูสิเนี่ยไม่ไกลจากที่พักนะครับตรงจันทราเพลสที่พักร่มรื่นมาก มาพักที่นี่คืนสองคืนนี่เรียกว่ายังไม่พอนะเพราะว่าช่วงนี้มีงานองค์พระปฐมเจดีย์โอ้โหงานใหญ่มากนะวิงานใหญ่มากแล้วก็เดินจากงานองค์พระเนี่ยมาสนามจันทร์ยิ่งคุ้มมากมาดูมาสักการะนมัสการอนุสาวรีย์พระบรมราชาเอ่อรัชกาลที่หกนะครับแล้วก็อนุสาวรีย์ย่าเหลแล้วตรงเนี้ยไม่ไกลจากราชาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็เดินมาตรงข้ามกับภาคเจ็ดโรงเรียนพลหนึ่งนะก็จะมี กล้วยปิ้งลิงอ้วนนะฮะเดี๋ยวเราเราจะลองไปชิมกันดูนะฮะนี่เป็นช่วงเที่ยงคนอาจจะออกมาทานเดี๋ยวก็จะไปร้านส้มตำตรงฝั่งที่ส้มตำบางแสนอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้าเลิศมากเลยฝั่งนู้นจะเป็นโรงเรียนวัดนะวัดเสนหาจ้ะทุกคน โอ้ยตาย ร้อนไหมทุกคนร้อนแต่ในโรงแรมเย็นมากเนี่ยค่ะบรรยากาศ เดินมาจากโรงแรมนะมีตำรวจภาคเจ็ดอยู่ตรงนี้ข้างหน้าเลยเนี่ยมีธงชาติแล้วก็นี่เป็นตลาดเขาเรียกว่าตลาดหน้าโรงเรียนพลหนึ่งจ้ะโรงเรียนตำรวจพลตำรวจนะจ๊ะภาคเจ็ดเดี๋ยวเราจะไป ไหนดูหน้าตา นี่จ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ทุกคนอันนี้ถ่ายเสริมนะเวลามาก็ออเดอร์ได้เลยจะเป็นน้ำราดแบบไหนนะครับ ทำกันแบบร้อนๆสดๆตรงนี้เลยเมนูกล้วยปิ้งลิงอ้วนสาขาเดียวเหรอคะหนู
มีสองสาขาค่ะมีสาขาบ้านโป่งราชบุรีสาขา
ที่ไหนคะ อ๋อบ้านโป่งอะไรสาขาแรก
ค่ะสาขาแรกอันนี้สาขาที่สองค่ะ
ที่ สาขาที่สองเหรอหนูเป็นคนบ้านโป่งเหรอคะ
ค่ะ ค่ะเป็นคนบ้านโป่ง
อ๋อโอเค นี่ขยันทำกินน่ารักมากเข้าใจคิดประดิษฐ์เมนูดูสิน่าทานมากๆเลยทุกคน นะครับแล้วไปงานองค์พระยัง
ค่ะไปเดินมาแล้วค่ะไปเที่ยวมาแล้ว
เอ อสนามจันทร์เคยไปไหม
เคยค่ะ
น่าไปเนาะข้างในเนาะเมื่อเช้าพี่ไปมาเขาปิดแค่เก้าโมงช่วงนี้แล้วก็สี่โมงเย็นอีกทีหนึ่ง
ค่ะสวย ตอนเย็นก็ไปดูไฟค่ะที่สนามจันทร์ไฟจะสวย
อ๋อเขาเปิดไฟสวยเหรออุ๊ยพี่ไม่รู้เลยแต่วันนี้พี่ต้องกลับกรุงเทพแล้วไงจะต้องกลับไปออนไลน์แถวหนูนู้ตาดูน่ากินมากเลยต้องจัดนะจ๊ะ นี่จะเราก็เดินนะเราได้แล้วเมนูกล้วยปิ้งนะจ๊ะอุดหนุนอุดหนุน ก็ตรงนี้จะเป็นตลาดโรงเรียนพลหนึ่งมีก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะผ่านร้านสุโก้ย สุโก้ยนะฮะเป็นที่เป็นปลาหมึกกุ้งแล้วก็ปูตัวเป็นๆเลยนะใช้ตัวเป็นๆทับเข้าไปในขนมเลย นะทุกคน sugoisenbei จากข้างหน้านี้แหละที่เราลงไปเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ นะครับโอ้ยเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจมากก็คือเอาปลาหมึกเป็นตัวตัวเลยมาทับแบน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 กุ้งแล้วก็ปู ปลาริวเอ่อเนื้อริวเนื้อริวกิวนะเนื้อ เอ่อริวกิวเนื้ออะไรนะเขาเรียกวากิวแหมไม่ใช่ปลาริวกิวแล้วนั่นนะ เนี่ยนะครับ เนี่ยข้างหน้าจะมีแต่ร้านของกิน เดินไปหน่อยก็สนามจันทร์เดินไปหน่อยก็งานพระปฐมเจดีย์จ้ะ ใบกระท่อมก็มีขายนะเห็นไหม นี่ไงทุกคน sugoisenbei เห็นไหม ข้างหน้าเนี่ย นี่จ้ะ นี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ ที่เราสั่งไปกินกัน ข้างหน้าก็จะเป็นโกนักบินปลาท่องโกจ้ะ นี่จ้าทุกคน ร้านกาแฟอยู่ไม่ไกลจากสนามจันทร์นะจ๊ะตรงภาคหนึ่งไอ้ภาคเจ็ดตำรวจโรงเรียนพลตำรวจหนึ่งตรงนี้นะจ๊ะเมื่อกี้เรามาจากส้มตำบางแสนนะจ๊ะแต่ว่าอยู่ในนครปฐมนะทุกคนมางาน องค์พระปฐมเจดีย์ทั้งทีก็ต้องแวะมาหาร้านน้ำที่แบบอร่อยเด็ดนี่จ้ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้อ่ะเรามารีวิวกันบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนี่จ้าบรรยากาศน่านั่งอุ้ยมีของเล่นด้วยเหรอเนี่ย ร้านน่านั่งจังเลยทุกคน นี่จะเป็นแบบนี้ดูเมนูได้เลย นี่จ้ะ นี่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 มีเมนูกาแฟกาแฟสด นะครับ มีนมหมีก็มานมหมีปั่นนมชมพูมีหมดเลยตามนี้เลยเอสเปรสโซ่กาแฟกาแฟนะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้น่ารักมีโมเดลด้วย นะโอเค ร้านเปิดกี่โมงมั้งจ๊ะ แต่เช้าเลยเนาะจ้ะโอเค อ่ะใครจะมาชิมมานั่งชิลกันไม่ไกลจากสถานีรถไฟองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็พระราชวังสนามจันทร์ด้วยทางนี้จะเลี้ยวไปนะจ๊ะทุกคน ลืมบอกชื่อร้าน Gossip Toy จ้ะทุกคน อันนี้ส้มตำบางแสนจ้า นี่เดี๋ยวเราจะซื้อไปกินที่กรุงเทพด้วยหน้าตาเป็นแบบนี้เราถ่าย ถ่ายสดๆย่อยๆไปก่อนนะฮะทุกคน ไม่ไกลจากภาคเจ็ดนะจ๊ะนี่ จำไว้เลยนะจ๊ะทุกคนที่นี่จะไม่ใช้อ๋อน้ำมัน พืชในการทอดไก่ใช้น้ำมันหมูแบบสุขภาพมากเลยส้มตำบางแสนพี่กบนะจ๊ะพี่กบจ้านี่นี่ นะนางจะแบบ ใจดีมากกันเองกับลูกค้าลูกค้าติด นะฮะ โอเค ฝากไว้ด้วยไม่ไกลจากองค์พระปฐมเจดีย์เดินไปทางนี้แล้วก็สนามจันทร์นะทุกคนแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นราชาก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่อร่อยนุ่มมากอยู่ตรงหัวมุมตรงนี้นะทุกคน แล้วก็มาย้ำอีกทีหนึ่งนี่คือภาคเจ็ดที่จะมีอาหุงอาหาร sugoisenbei กล้วยปิ้ง ลิ้งอ้วนอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ไปนิดนึงก็จะเป็นที่พักเอ่อจันทราเพลสซึ่งน่าพักมากร่มรื่นมีต้นไม้แปลกๆเอ่อมีโพด่างด้วยนะพลูด่างโพด่างอยู่ด้วยกันมีร้านเอ่อแสงจันทร์ด่างนะไปดูได้เลยที่หน้าเอ่อจันทราเพลสนะจะไม่ไกลจากสถานีรถไฟเดินนะฮะไม่ต้องขับรถนะฮะให้เปลืองน้ำมันจ้ะทุกคนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะฝากติดตามฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ